เปลี่ยนฉากรีวิว ตั้งกล้องผิด <laughs> ทาไปแล้วตั้งกล้องผิด เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ลำผิดลำใหม่ ลำผิดลำใหม่ หมอลำ หมอลำบ่แม่นมืออาชีพ <laughs> ครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะ มีวิตามิน E วิตามิน B นะคะ มีสารสกัดจากเมือกหอยทากนะคะ มีอะโลเวรานะคะ เวลาทาแล้วรู้สึกเย็นนะคะ มีสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย แต่ว่าริ้วรอยมันก็ไม่ได้เต็มที่หรอกนะ ริ้วรอยพวกเนี้ยมันเป็นแบบคนจะแก่อะไรก็ห้ามไม่อยู่หรอก <laughs> มันแค่ช่วยเหมือนกับเราโดนแดดมาทั้งชีวิตแล้วเนาะ มาทาสองสามทีจะให้มันหาย จะให้มันขาว จะให้มันอะไรเลย มันไม่ได้หรอก ก็แค่เป็นมาร์คอัพอะ มาร์คอัพเป็นครีมแต่งหน้าที่แบบว่ากลบผิวที่แบบมีกระมีอะไรเยอะๆเนี่ย แล้วก็แลกระจ่างวาวนิดหน่อยนะคะ เนี่ย ประมาณนี้แหละ เห็นไหม นี่กระจ่างเลย <laughs> นะ อันเขาห้ามเว้าคำว่าอัน ขออาวนะ เออ เขาก็ห้ามพูดเวลาขายพวกอันเนี้ย รีวิวพวกอันเนี้ย คำต้องห้ามมันเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องรีวิวละ ไม่ต้องบอกสรรพคุณละ ทาเฉยๆนี่ก็พอละ นั่น เห็นไหม หน้าลอยออกจากคอละ <laughs> แต่ว่าริ้วรอยแห่งประสบการณ์ยังอยู่ อ้วนขึ้นด้วยไง อ้วนขึ้นตั้ง 2-3 โลเนี่ย เออ เล่นแต่อันนั้นนั่งอยู่แต่กระหม่องน่ะ เออ อ้วนขึ้นเลย ต้องไปเอาแบบครูแอดแล้ว ครูแอดออกกำลังกายตอนเช้า ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เราก็กินตามใจปากครูแอด กินปลานึ่งถูกไหม <laughs> รักษาสุขภาพ กินปลานึ่งแล้วก็กินผักใช่ไหม เจ้าของเด้ ราดหน้าผัดซีอิ๊วยุ่งสันละ <laughs> ไม่อ้วนได้ยังไง อันส้มตำกากหมูพุ่นเด้ <laughs> มีแต่อาหารแบบทำให้อ้วนทำลายสุขภาพทั้งนั้นเลย โอ้ยเนาะชีวิต มาขายของดีกว่า ขายของดีกว่า มาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะ สนใจกดที่ตะกร้าเลยนะคะ กระปุกเดียว 99 นะ กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ทาแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม มือที่ทา 3 นิ้วนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สนใจกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ